น้ำมันพรายสัปเหร่อเมืองสุรินทร์ ได้มาจากบ้านเดียวกับที่ได้น้ำมันพรายของปู่เป่งบุญยืน เจ้าของเดิมที่ได้มาบอกว่าเป็นสหายกับปู่เป่งบุญยืนครับ ของเก่าของสัปเหร่อเมืองสุรินทร์ครับ เลยเอามาให้ได้ดูกันครับผม ด้านบนเป็นผ้าคลุมศพนะครับผม เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ของเก่านะครับ สีแดงๆนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเลือดนะครับผม เอามาให้ดูกันนะครับเพื่อนๆ ของเก่านะครับ ดูความเก่าของขวดนะครับ ได้มาจากสัปเหร่อนะครับ เป็นสหายกับตาเป่งนะครับ อยู่ในเมืองสุรินทร์นะครับ ในเขตนี้จะมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับผม เอามาให้ดูกันนะครับผม มีเศษกระดูกด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นะ เอามาให้ดูกันนะครับผม สายสิญจน์ก็มีของเก่าของเขานะครับ อันนี้ผมผูกใหม่นะครับ เพื่อนๆดูความเก่าของสายสิญจน์นะครับ เพื่อนๆหลายสิบปีนะครับ เพื่อนๆนะครับ ดูความเก่าของสายสิญจน์นะครับ สีขาวคือผมผูกใหม่นะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ สุรินทร์นี่เก่งๆหลายๆท่านนะครับผมครูบาอาจารย์น่าจะยุคเดียวกับตาเป่งนะครับ เพราะเจ้าของเดิมบอกว่าเป็นสหายกันนะครับผม โอเคนะครับ มนสมุทรสาคร 0922671833 ครับ